สวัสดีพี่น้อง Winya พาเที่ยวมาเห็น นกว่าแม่นนกยกพวกตีกันไหมครับ บ่แม่นพี่น้องมันมากินหมากหมาก หมากเกีย พุ่นน่ะป๊าด เป็นหมากเกียพี่น้องเห็นบ่นี่หมากเกียนี่ บ้านบ้านที่ Winya เอิ้นหมากเกียเนาะ บ้านเฮาเอิ้นหมากเกียไหมครับนี่นะเห็นบ่ ป๊าดมันมา สมัยตะกี้เด้อพี่น้องเอ้ย คันนกหลายปานนี้ หนังกะติกยิงกินเบิดแล้ว ตะกี้ว้ายเห็นนก อยู่ไสยิงเบิดนกน้อยนกใหญ่ตะกี้ก็ได้แต่เป็นเด็กน้อยเนาะ อ้าคุมื้อนี้เขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ดนะครับพี่น้องเนาะ พุ่น ป๊าดแตกยาวๆเอ้า มีหลายมีหลายแนวมีหลายหมู่นก พุ่น ต้นมะเกียนี่ครับที่แรกนึกว่าแม่นหยังแตกแซวๆว่ามันมายกพวกมา สังสรรค์อิหยังกันบ่วะ โอ้มาเบิ่งแล้วมันมากินหมากเกียนี่ พุ่น มะเกียกับต้นมะขามใหญ่มันคู่กันนี่ครับต้นมะเกียเนาะ นี่ต้นมะเกียต้นใหญ่นี่อยู่ขวามือนี่ ต้นมะขามอยู่ซ้ายมือนี่เนาะ โอ้ อันนี้อยู่ห่มมันเด้นี่แนมบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้ามันครับไปเบิ่งข้างหน้ามัน เดี๋ยวซูมให้เบิ่งหมากเกียครับหมาก เห็นบ่นี่หมากมันนี่หมากขาวๆนี่ครับนี่เห็นบ่ มันสุกก็มี มันสิเว้าอิหยังกันเนาะมันคือบ่กินไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ มันคือบ่กินกึบกับกึบกับไปเลยมันคือเว้ากันโซเซโซเซเนาะ มันสิคุยกันนี่เนาะโอ้แซ่บบ่เนาะ มาแต่ไสเนาะ ปกตินกหม้องนี้บ่มีแหมครับหม้องปกติถ้ามันธรรมดาสิบ่มีนกเนาะ พอบักพอบักเกียสุกมันมาแหมแสดงมันเอิ้นถามกันเด้เนาะเอิ้น เอิ้นกันมาชวนกันมานะพี่น้องเนาะพุ่น โอ้บินหนีก็มี นี่มันอิ่มแล้ว โอ้ยบักขามก็ดกพี่น้องบักขามบักขามจันทานดิ บักเกียเป็นคือดกแท้บักเกีย เขาบ่ได้สังเกตจักเทื่อนะพี่น้องเนาะบ่ได้สังเกตจักเทื่อว่ามันมี มีต้นบักเกียอยู่นี่ ย่างไปนาคุมื้อคุมื้อนี่ลงไปนานะครับนี่ ย่างลงไปนาคุมื้อ บ่ได้สังเกตว่ามีต้นบักเกียอยู่นี่ คิดว่ามันต้นมะขามใหญ่ แต่มาสังเกตต้นนกฮ้องแซวๆนี่แหละครับผม เอาฟังเสียงนกครับ มีคุยกันว่าจั่งใดพี่น้องช่วยบอกแหน่ ตัวบินหนีก็มี ตัวบินมาก็มี แสดงตัวอิ่มแล้วก็สิไปนะครับเนาะ สิคน คือยามคนไปซอยบุญซอยงานเนี่ย กินข้าวแล้ว ทานแล้วก็กลับบ้าน อันนี้คือกัน กินอิ่มแล้วก็สิกลับ ตัวใดหิวก็มา จ่อยแล้วก็มานะ มันก็สิมากินแต่เช้า ตั้งแต่เช้านะครับ อืม อืม เอาผู้ใดแปลออก นกเว้ากันบอกว่าจั่งใด นั่น บอกให้เด้อครับเด้อ คันนกผู้ใดแปลออก เอาฟัง ฟัง อืม คันเว้าซื่อแล้ว มันสิเว้ากันได้หยังยามกิน กินอย่างเดียวเราบ่ได้ติ แม่นบ่พี่น้อง มันคือเว้ากันแซวๆ แท้วะ พู้นน่ะ อืม เอา ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง มาแอบเบิ่งนกคุยกัน นกกินกันนะครับ นกกินหมากเขือนะครับเนาะ แซวๆ อยู่ เห็นได้ชัดเลยบาด เอา ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ